ค่ะดิฉันชื่อนางวาสนาขันธวุฒิกุลค่ะเป็นวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ผ้าเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์ก็คือ ผ้าตีนแดงนะคะผ้าตีนแดงหรือผ้าซิ่นตีนแดงนะคะเป็นผ้า จี ไอ นะคะเป็นผ้าที่บ่งบอกภูมิศาสตร์นะคะซึ่งมีจังหวัดเดียวคือจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่เราไปลงพื้นที่พบว่าผ้าตีนแดงของเราหรือผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็ผ้าทอพื้นบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปขายแล้วก็ขาดคุณภาพเพราะว่าไหมที่เป็น เส้นใยสังเคราะห์แต่เราเน้นที่ว่าทำอย่างไรไหมในพื้นบ้านไหมท้องถิ่นของเราเนี่ยจะนำสู่สากลได้ นะก็เลยเข้าไปในชุมชนที่บ้านหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะยกระดับขึ้นมาเมื่อเข้าไปก็พบว่ามีภูมิปัญญา เหลือน้อยมากเหลือแค่สี่ท่านซึ่งอายุของท่านก็ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็เลยได้รวบรวมภูมิปัญญาที่ท่านมีความสามารถในการมัดหมี่เนี่ยขึ้นมาอาจารย์เองก็เป็นกลุ่มการตลาดให้แล้วก็เป็นหน่วยในการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อลงไปช่วยนะคะในนามวุฒิอาสาแล้วก็ได้ผลออกมานะคะสามารถที่จะพัฒนาเป็นผ้าตีนแดงหรือผ้าไหมที่หลากหลายลวดลายทางมหาวิทยาลัยจึงได้ร่วมการพัฒนาเป็นผ้ากันน้ำสะท้อนน้ำ นะคะใช้เทคโนโลยีเข้ามาซึ่งถ้าเราเอาน้ำมาใส่เนี่ยมันจะไม่เปียกแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถนำผ้านาโนนี่ไปแปรรูปนะคะเป็นหมวกนะคะรองเท้ากระเป๋านะคะในลักษณะผ้านาโน มีความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่ได้ทำงานในโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระพันปีหลวงทำเพื่อท่านตลอดมาค่ะ